ตอนนั้น Facebook เข้ามาใหม่ๆ แล้วก็เลยทำเพจเทพโลเคชั่นก็กะว่าจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย มันมีโลเคชั่นไหนที่แบบน่าสนใจมีเรื่องเล่า เราก็เขียนเล่าไป มีคนบอกพี่เทพไม่หวงโลเหรอ ไม่หวงอาวุธลับตัวเองเหรออะไรเงี้ย เราก็บอกไม่หวงอะมันคือการโพสต์อะแล้วคนก็แบบว่าที่นี่มันมีเรื่องเล่าแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
แล้วปรากฏการทำเพจนี้ทำให้งานเยอะขึ้นไหมครับ
ไม่ได้เยอะขึ้นแต่ว่าคนรู้จักอาชีพ Location Manager มากขึ้น ได้โอกาสในชีวิตมากขึ้น ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเราก็เราก็ทำเพจด้วยความสนุกอย่างเดียวเลยเบอร์ ในโพสต์ล่าสุดร้านหนังสือ
เทพโลเคชั่นเขาลงไปบอกน่าเจอมาตั้งนานคือจริงๆก่อนที่จะไปเจอร้านหนังสือเทพโล
ครับ
ไปเจอตึกนี้ก่อนเพราะว่าวันนั้นเดินเล่นอยู่แถวบ้านหม้อเที่ยวขายเครื่องใช้ไฟฟ้าพอดีเราเห็นตึกอันนี้เราก็คิดว่าเออเป็นหอพักที่แปลกดีนะสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งพูดกับเราว่าที่ตรงเนี้ยเคยโดนระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ ครับ อืม
เจ้าของเขาก็เลยทำเป็นหอพักขึ้นมาให้พนักงานอยู่ซึ่งจริงไม่จริงไม่รู้แต่ความน่าสนใจไม่ใช่เรื่องเล่าครับความน่าสนใจคือแค่ถ่ายรูปให้เห็นอย่างเงี้ยนะโหนี่ตึกนี้สวยมากเลย
อันนี้คือตึกข้างหลังร้านหนังสือคืออันเนี้ยเป็นมุมเดียวที่เขายอมให้เราเดินไปถ่ายเพราะเราเห็นมองจากร้านหนังสือเข้าไปอ่ะมันมีตึกนึงนะข้างหลัง เราถึงได้เดินขอถ่ายรูปนึงอะไรอย่างงี้